สวัสดีปีใหม่ไทยครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับรอบวันบรรยากาศตลาดอาริยะ กับผมไม้เมืองพุทธกรุณา และพี่จักรจันทร์อธิษฐานบุญสุภาพครับ
ค่ะ นี่ก็นับเป็นวันที่สองแล้วนะคะสำหรับงานตลาดอาริยะครั้งที่ สี่สิบสอง ที่ณบวรราชธานีอโศกค่ะ
ซึ่งบรรยากาศนะครับก็เรียกได้ว่ายังคลึกครื้นแต่ว่าผู้คนเนี่ยครับไม่หนาแน่นเท่ากับเมื่อวานครับผม
เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้เนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่นี่แทบไม่มีที่จะยืนกันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับเนื้อที่กว่าสิบไร่ของอาคารบวรเนี่ยดูเล็กไปเลยครับเมื่อเจอผู้คนพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาร่วมจับจ่ายใช้สอยในงานตลาดอาริยะครั้งนี้นะครับผม
วันนี้ก็เริ่มบางเบาลงแล้ว แต่ก็ยังหนาตาอยู่ แต่ว่าถ้าเทียบกับเมื่อวานก็คือบางลงนิดนึงค่ะ
ด้วยจำนวนประชากรที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเยอะมากนะครับทำให้จากร้านค้ากว่า ห้าสิบ ร้านในงานตลาดอาริยะนะครับคุณอธิษฐานก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับแทบจะทั้งหมดนะครับหมดไปเกินครึ่งแล้วครับสำหรับวันที่สองของงานตลาดอาริยะครั้งที่ สี่สิบสอง นี้ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าเสียงตอบรับดีมากเลยนะคะ ก็มาดูกันที่น้ำมันพืชและน้ำตาลค่ะ ที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย ถุงละ สิบห้า บาท ถุงนึงนี่หนึ่งกิโลนะคะ พี่นโม โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ใช้ทุกครัวเรือน แล้วก็จำเป็นต้องซื้อ แล้วก็ขายดีฮิตฮอตทุกปีเลยก็ว่าได้นะคะ จนวันนี้นะคะก็ได้หยุดให้บริการชั่วคราวค่ะ ตั้งแต่ก่อนบ่ายโมงเพื่อเก็บสินค้าไว้ให้พี่น้องประชาชนสำหรับวันพรุ่งนี้ กลัวว่าพี่น้องประชาชนมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเสียใจที่ไม่ได้ <laughs> ของกลับบ้านก็เลยเราก็เลยกักเก็บไว้รอค่ะ
ซึ่งอีกหนึ่งสินค้านะครับที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันครับคุณอธิษฐาน
ค่ะ
นั่นก็คือที่นอนครับจากภาพเมื่อวานนะครับที่เราฉายขึ้นมานะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเนี่ยตารางพื้นที่ตรงนี้เต็มไปด้วยที่นอนกองกันสูงมากเลยนะครับแต่มาดูภาพในวันนี้นะครับเนี่ยทางทีมงานขึ้นให้หน่อยนะครับ ภาพในวันนี้นะครับเห็นได้เลยครับว่าเหลือแต่พื้นเปล่าครับผมเรียกได้ว่าโล่งเลยครับขายไปเยอะมากๆเพราะว่าถือว่าเป็นสินค้าที่ยอดฮิต
โล่งเลย
อันนึงของตลาดอาริยะครั้งที่ สี่สิบสอง และครั้งที่ผ่านๆมาด้วยนะครับเมื่อเดินเข้าไปในตลาดอาริยะนะครับคุณอธิษฐานก็จะเห็นพ่อแม่พี่น้องนะครับอย่างน้อยนะครับต้องมีเสื่อคนละผืนนะครับแล้วก็ที่นอนคนละอันอย่างแน่นอนครับ
เป็นภาพที่ทีมงานได้ไปเก็บไว้นะคะ ก็จะเห็นพี่น้องประชาชนลุงป้านะอาหอบกันแบบพลุงพลังลุงตุงนางเต็มกันไปหมดเลย ก็เรียกได้ว่าแทบทุกคนที่จะซื้อจริงๆ เพราะว่าราคาสินค้าที่นี่ต่ำกว่าทุนค่ะ
เพราะเราไม่ขายเอากำไรนะครับ เราจึงสามารถทำราคาที่ดีกว่าท้องตลาดได้ หมายถึงว่าราคาที่มันถูกกว่านะครับคุณอธิษฐาน
นอกจากที่จะไม่ทำกำไรแล้วนะคะ คนขายพนักงานทุกคนหรือคนที่ขายทุกคนเนี่ยก็ไม่รับค่าแรงด้วยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็เราเลยไม่มีต้นทุนในส่วนของค่าแรงค่ะ
งั้นมาดูกันที่ร้านพลาสติกกันบ้างครับ ถ้าเทียบกับเมื่อวานแล้วเนี่ยสินค้าก็เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถูกจำหน่ายไปหมดแล้วเหมือนกันครับผม เป็นสินค้าอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเนื้อหอมไม่แพ้ร้านเครื่องครัวเลยครับ เพราะสินค้าส่วนใหญ่นะครับได้ไปอยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ วัฒนธรรมของคนพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็มีเครื่องจักสานเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ต้องมีแทบทุกบ้าน เครื่องจักสานร้านเครื่องจักสานของเรานะคะ ก็เลยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าฮอตฮิตไม่ต่างกับชุดเครื่องนอนที่พูดก่อนหน้านี้เลยค่ะ
อืมเรียกว่าฮอตไม่แพ้อากาศเลยครับคุณอธิษฐานครับ
โอ้โห นอกจากนั้นนะคะ เครื่องจักสานที่ฮิตที่สุดเป็นแบบ the best เลยก็คือกระติบข้าวค่ะ กระติบข้าวมีความสำคัญ เพราะว่าชาวพื้นที่กินข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวค่ะ
อืมเรียกว่าข้าวเหนียวนี่เจ๊แซบเนี่ยต้องจกผ่านกระติบเท่านั้นครับ
จะแซ่บต้องจกค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลายร้านค้านะครับที่ไม่ได้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นร้านอุปกรณ์การเกษตรนะครับเสื้อผ้าเซรามิกผลิตภัณฑ์ชุมชนยาสมุนไพรและอื่นๆอีกมากมายที่ก็ขายดีไม่แพ้กันเลยนะครับซึ่งก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามาร่วมงานวันสุดท้ายก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้กลับบ้านมือเปล่าหรือไม่ได้สินค้านะครับเพราะว่าแต่ละร้านนะครับก็ได้การสินค้าบางส่วนเอาไว้สำหรับทุกๆวันและทุกๆคนเพื่อให้ได้ครบกันทุกคนและก็มีสินค้าจำหน่ายในทุกวันครับคุณอธิษฐานครับ
แม้วันนี้จะเป็นวันที่สองของงานนะคะ ความต่อคิวอันหนาแน่นก็ยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมค่ะ คิวยาวเหยียดตลอดทั้งวันเลย ยืนกันทั้งวันเลยค่ะ
ต่อคิวกันจนเหนื่อยเราก็มีน้ำสมุนไพรบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องฟรีเช่นเคยนะครับผม
เพียงแค่นำกระบอกน้ำมาจากบ้านค่ะ ก็มากรอกฟรีได้เลย ใครที่ไม่ได้นำมาก็ซื้อได้ค่ะ สิบบาท และกรอกฟรีตลอดทั้งงานค่ะ
นอกจากน้ำแล้วนะครับก็ยังมีตลาดอาหารเช่นเคยครับที่จำหน่ายอาหารมังสวิรัติในราคาเพียงแค่บาทเดียวให้กับพ่อแม่พี่น้องในงานด้วยครับผมซึ่งยังคงได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีครับคุณอธิษฐาน
ค่ะ เห็นจากภาพบรรยากาศนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการต่อคิวที่ยาวเหยียด โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าพี่น้องประชาชนที่มานี้จะทานอาหารมังสวิรัติกันเก่งขนาดนี้ให้ความสนใจกันเยอะมากๆเลยค่ะ แทบตักไม่ทันเลย
ครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับหลากหลายเมนูนะครับก็ล้วนแล้วแต่ราคาเพียงแค่บาทเดียวครับผม
บาทเดียวเท่านั้นเหรอคะ
ใช่ครับเพียงแค่บาทเดียวครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เราไปซื้อของแล้วก็ได้เงินทอนมาเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยอยากเก็บเหรียญบาทเอาไว้นะครับ
มันหนักกระเป๋า
ใช่ครับมันหนักกระเป๋าแล้วมันก็มีเสียงดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มันทำให้กระเป๋าตุงแล้วเราก็ไม่อยากพกกันนะคะ
ใช่ครับแต่ไม่ใช่สำหรับงานนี้ครับคุณอธิษฐาน
ทำไมเหรอคะ
เพราะนอกจากอาหารบาทเดียวแล้วเนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมที่ให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มาใช้เงินเหรียญบาทอีกด้วยครับ
โอ้โห เขาทำยังไงกันคะ เดี๋ยวเราชมภาพบรรยากาศค่ะ
นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศเวทีชาวบ้านนะครับที่กำลังจัดกิจกรรมเวทีบาทเดียวนะครับผม
ค่ะ แค่เพียงออกมาเต้นหน้าเวที ร่วมเต้นรำ ร่วมรำวงหน้าเวที และกิจกรรมถ่ายรูปเช็คอินน้ำตก พร้อมกับเงินหนึ่งบาทนะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นสินค้าทุกชิ้นที่ร่วมรายการหน้าเวทีแล้วค่ะ
เงินหนึ่งบาทเนี่ยครับทำอะไรได้มากกว่าที่คิดนะครับต้องเรียกได้ว่าต้องขอบคุณพี่ๆวงคารวาสพี่โก้พี่น้อยแล้วก็ทีมงานบาทเดียวทุกคนนะครับที่มาให้ความสบายใจสบายกระเป๋ากับพี่น้องทุกคนที่มาร่วมเล่นน้ำนะครับบริเวณหน้าน้ำตกของพวกเรา
ค่ะ ซึ่งเด็กบางคนนะคะ ก็เป็นอะไรที่ถูกกับน้ำมากเลย แยกกันไม่ออกเลยค่ะ เด็กกับน้ำเล่นกันตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยค่ะ แม่เรียกกลับบ้านถึงกับร้องไห้เลยค่ะ
ครับผมมาต่อกันที่เรื่องราวสุดท้ายของรอบวันบรรยากาศตลาดอาริยะกันครับโรงปุ๋ยของเรานะครับก็ยังคงเปิดให้บริการกับพี่น้องเรียกว่าเอาใจพี่น้องเกษตรกรสายรักโลกนะครับด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับซึ่งลดราคาปุ๋ยจากปกติสูงสุดถึงห้าสิบบาทครับนอกจากปุ๋ยที่ถูกแล้วนะครับก็ยังมีต้นไม้ต่างๆนะครับที่ยังคงให้บริการในราคาสุดแสนจะถูกนะครับเอาใจคนรักต้นไม้กันไปเลยทีเดียวส่วนการจราจรครับคุณอธิษฐานก็ยังคงเนืองแน่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่ๆจราจรนะครับที่เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆให้กับพวกเราครับผม
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือบรรยากาศงานตลาดอาริยะครั้งที่ สี่สิบสอง ของวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆด้วยครับผม
ด้วยความเป็นห่วงของพวกเราสองคนค่ะ
ผมไม้มงพุทธกรุณา
ฉันอธิษฐานบุญสุภาพ
ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำนึกดีปีใหม่ไทยครับ
สำนึกดีปีใหม่ไทยค่ะ